ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะฮะในเดือนหน้ามีนาคมนี้เผลอแพเดีจะเข้ามีนาคมแล้วนะนะครับเราก็จะเกาหลีใต้สรุปปาข้างซอมาคุณไหมเปล่านะครับเขาเลือกควางซันฮงนะครับเกาหลีใต้นะครับตั้งควางซันฮงซึ่งเป็นโค้ชทีมอยู่ที่สามเป็นอดีตกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติเกาหลีใต้อีกคนนึงช่วยโค่นโลกสมรสองเหมือนกันนะฮะโอ้หนูจำได้แต่จำได้แต่ที่เขาจูบแหวนอะ ไอ้นั้นไอ้นั่นชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะที่จูบแหวนยินจ้าวางหังฮีชานไม่ใช่อันจงวานเอออันจงวานนะครับก็ควางซันฮงเนี่ยก็จะเป็นแบบรุ่นพี่ในตอนนั้นนะเหมือนอ่ารุ่นแบบฮงเมียงโบพวกเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นกองหน้าแล้วก็ได้รับการยอมรับมากที่สุดคนหนึ่งนะนะครับเป็นกองหน้าะดับตำนานแล้วก็เขาคุมทีมอยู่ยี่สิบสามอยู่แล้วก็ ล่าสุดทางสมาคมฟุตบอลของเกาหลีใต้ก็เลือกนะวางเนี่ยมาคุมทีมแทนเจอเกนคริสปันนะครับเ,เหตุผลก็โคช้ชหลายๆคนก็ติดปัญหาในช่วงยังคุมทีมอยู่นะครับช่วงใกล้เปิดฤดูกาลใหม่ของเคเลียด้วยสโมสรก็ไม่อยากจะเสียโค้ชไปฮงเมียงโบนี่ก็เป็นเป้าหมายแบบต้นๆเลยะนะครับเขาก็คุมทีมอูซานเอชดีอยู่ตอนนี้อูซานฮุนไดเขาเปลี่ยนชื่อเป็นอูซานเอชดีละนะครับถ,ถ,ถ้าได้ยินก็คือทีมเดียวกันนะเพราะ บริษัทใหญ่ของเขาคุนไดเขาก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกันเปลี่ยนชื่อเป็น s อสดีุนไดนะก็เป็นอุตสาห์เอสดีนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยู่ในขายคือคิมฮักบึมนะครับของเจจูอยู่ในเต็ดก็สุดท้ายก็สมโมสรเขบอกก็อขอไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นก็เลยตั้งหวางซันผงมันง่ายกว่าเพราะว่าหวางเขาคุมทีมอยู่ที่อยู่ใช่ผลงานเด่นของเขาก็คือการพึ่งพากริดใต้ความใช้ไปเช่นเกมไงเชน่นเกมเนี่ยที่หังโจใช่ซึ่ง <S <S เส้นทางก่อนควา,ามใช้ในเอเชียนเกมชนะเราด้วยนะฮะสี่ต่อศูนย์ในรอบแรกอะ่ะอ่าโอ้โหแล้วแล้ว,ลวเอเชียนเกมนี้เกาหล,ลีใต้ก็ผลงานย่านนีน้นี่ตอนบอลโลก2 0 0 2นะฮะวางแล้วก็เท่าที่ได้เห็นนะนักเตะของเกาหลีใต้ในในเอเชียนเกมของวางเนี่ยเกมรุกดีมากนะการจบสกอร์คือใช้โอกาสไม่เปลืองอ่ะัมไม่รู้ว่าเพราะความที่เขาเป็นกองหน้าเก่ามาก่อนหรือเปล่านะครับอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยบอลโลก2นะัดที่เจอทีมชาติไทยนะครับ21มีนาคมกรุงโซ25มีนาคมกรุงเทพเราก็จะได้เจอกับควางซอนฮงนี่แหละนะครับอ่าก็เขาเกิดเดือนกรกฎาคมปี1 9ึ8นะวันที่14ปัจจุบันอายุ55ปีแนละ้วเคยเล่นในเยอรมนีกับไบเออร์เลเุกุเซนทีมบีนะเออทีมบีโปรฮังซิเลอร์นะซูบอลซัมซุงบลูวิงชุงนันดากอนนะครับ เซลโซโอซาก้าคาชิว่าเลโซติดทีมชาติเกาหลีใต้ระหว่างปี1988ถึง2002เลยผ่านฟุตบอลโลกกี่สมัยนั่นน่ะนะฮะสามสมัยนะ9094แล้วก็98ไม่ได้ไปเล่นหมายถึงตัวเขานะไม่ได้ไปเล่นแต่เกาหลีใต้ไปเล่นแล้วก็2002นะครับผลงานุ่มทีมก็เคยนำโปรฮังซีเลอร์แล้วก็เอฟซีโซคว้าแชมป์เคลีกแล้วก็นี่แหละทีมชาติเกาหลีใต้ได้แชมป์ ได้เหรียญทองเอเชียนเกมส์2แต่เขาแค่รักษาการสำหรับ2เกมที่เจอไทยถูกไหมคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าหลังจากจบ2เกมที่เจอไทยอาจจะมีการตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เขาก็คงมองหาอยู่ละระหว่างเนี้ยแต่ตอนนี้ก็ตั้งขัดตาทับไปก่อนปัญหาคือเขาคุมยูยิมสนี่แล้วยูยิมสมมันก็มีเขาเรียกว่าโปรแกรมหนักรอยอยู่นะก็คือเดือนเมษายนเนี่ย ในศึกยิมใช้ไม่เสียรอบสุดท้ายซึ่งจะคัดเลือกเอา3ทีมครึ่งนะฮะไปโอลิมปิกเกมส์นะฮะสคและถ้าหากว่าเกาหลีใต้ได้ไปโอลิมปิกเกมเนี่ยในช่วงกลางปีนะฮะประมาณราวๆประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ต้องคุมทีมชาติเกาหลีใต้ไปเตะโอลิมปิกเกมที่ปารีสด้วยนะฮะคือถ้าหากว่าเขาจะทำสองจ็อบควบคู่กันไปเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่า ถ้าสมมติว่าเกาหลีใต้ไม่ได้ไปปารีสน,นะอาจจะได้คุมชุดใหญ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนถ้าหากว่าคุมเกาหลีใต้ชุดยูยิมสามไม่ได้ไปเล่นปารีสผมมองว่าเขาเขาน่าจะไม่ได้เลือกอ,อ,อ่ะเ็หรือหรือยังไงก็อาจจะต้องดูผลงานกับสองเกมที่คุมทีมชาติไทยด้วยใช่พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจ,จอ,อทุกวันกับรายการสยามกีฬาเดลี่พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา12นิกาเป็นต้นไปติดตามได้ทาง YouTube Facebook สยามสปอร์ตและ YouTube สยามกีฬ